มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
I.
I N S E C T insect นั่นคือแมลง
Island,
เกาะ
island.
เกาะ
Ice cream,
ไอศกรีม
ice cream.
ไอศกรีม
Italy,
อิตาลี
Italy.
อิตาลี
Ink,
หมึก
ink.
หมึก
Ivy gourd,
ผักตำลึง
ivy gourd.
ผักตำลึง
Iced tea,
ชาเย็น
iced tea.
ชาเย็น
Ill,
ป่วย ไม่สบาย
ill.
ป่วย ไม่สบาย
Iron,
เตารีด
iron.
เตารีด
Ice,
น้ำแข็ง
ice.
น้ำแข็ง